ครับต่อไปก็เป็นการทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้างนะครับ เราก็เข้าระบบในนามของระดับอำเภอนะครับ คลิกที่เมนูเจ้าหน้าที่นะครับ ตอนนี้เราทำโครงการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมนูเมื่อกี้นะครับ เขียนโครงการเรียบร้อย แล้วก็ตั้งค่าบุคคลจำหน่ายเรียบร้อยนะครับ คราวนี้อำเภอก็ทำจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ก็คลิกเมนูจัดซื้อจัดจ้างนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ขึ้นมา จะมีอยู่ 17 แท็บนะครับ ตัวนี้คือ 17 รายการ ที่เราต้องกรอกเข้าไปนะครับ แต่เราจะทำแบบง่ายๆนะครับ ก็คือมันจะลิงก์กันหมดทุกตัวนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่สทของท่านนะครับ เลขที่หนังสือเข้าไป สมมุติผมใส่ 111/25เฮ้ยโทษนะครับ 2564อย่างเงี้ย65สิ65ปี65แล้วนะครับ วันที่ผมใส่เป็นวันที่7นะครับ7มกรานะครับ ผมทำเป็นจัดซื้อนะครับ จัดซื้อถ้าคลิกจัดจ้างก็คลิกว่าจัดจ้างนะครับ จัดเช่าก็เป็นจัดเช่านะครับ เราก็จัดซื้อนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า เป็นเมนูจัดซื้อนะครับ ดูคำจะเป็นจัดซื้อ ถ้าเป็นเราคลิกจัดจ้างก็จะเป็นจัดจ้างนะครับ จัดเช่า ก็เป็นอนุมัติเช่านะครับ ตัวนี้เราก็คลิกว่าจัดซื้อนะครับ เมื่อกี้เราทำโครงการเราก็คือโครงการ จัดซื้อหนังสือเรียนนะครับ ตัวนี้จัดซื้อหนังสือเรียนนะครับ เราก็บอกว่าจัดซื้อหนังสือเรียน จัดซื้อ หนังสือเรียนนะครับ สังเกตว่าเราพิมพ์ก็จะลิงก์มาข้างล่างเลยนะครับ ด้วย งานวินะครับลบใหม่ดีกว่า งานวิชาการนะครับกศน.อำเภอที่4จริงก็คือใส่มันจะเป็นชื่อให้เราเลยนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอำเภอที่4มันจะขึ้นมาให้เลยนะครับ ก็ต้องการใช้ในวันที่7มกรานะครับ เราเลื่อนไปวันที่15นะครับเราใช้วันที่15เงิน กรอกไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเราต้องใส่รายละเอียดเข้าไปมันจะขึ้นมาเองนะครับ คลิกเพิ่มรายการนะครับ เพิ่มรายการ ตัวนี้เป็นวัสดุครุภัณฑ์นะครับ เราบอกวัสดุนะครับ หนังสือนะครับ หนังสือ เอา หนังสือก็บอกว่าหนังสือชีวจิตหนังสือมันจะขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราไม่มีในนี้นะครับ ไม่มีให้เราเลือกในนี้ หนังสือพิมพ์หนังสืออะไรก็หนังสือนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ให้เราพิมพ์ เข้าไปว่าหนังสือ เรียน มี หนังเรียนสมมตินะครับหนังสือเรียน ปี65เงี้ยยังไม่โทษนะครับ ปี ผมกำลังชี้แจงว่าถ้าไม่มีใน list รายการท่านก็พิมพ์ลงไปปี65เสร็จแล้วท่านก็บอกเพิ่ม วัสดุครุภัณฑ์นะครับ เช่นท่านก็บอกว่าหน่วยเป็น เล่มครับหนังสือเป็นเล่ม เป็นชุดกันนะเล่มเป็นวัสดุ สิ้นเปลืองสมมติกดบันทึกปั๊บ ก็มันจะนะครับทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องเว้นพิมพ์อีกนะครับสมมติกากบาทออกก่อนนะครับผมคลิกใหม่ คลิกปั๊บเพิ่มรายการ พิมพ์คำว่าหนังสือ เรียน ปีเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วครับปี65นะครับที่จริงเราบอกว่าหนังสือเรียนก็พอ เลือกครับแล้วก็กดเลือก ก็จะมีหน่วยขึ้นมาถ้าไม่มีหน่วยมันจะไม่ให้เพิ่มนะครับต้องคลิกเลือกให้มีหน่วยขึ้นมานะครับ ตัวนี้พิมพ์ไม่ได้นะครับต้องกดเลือกเท่านั้นนะครับ ชนิดก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้รุ่นใส่จำนวน100โทษต้องเป็นตัวเลขนะครับ100ราคาสืบมา50 บาทก็เป็นสมมติเล่มละพันก็ได้ 1,000 เล่มนะครับเล่มละ50จำนวนก็50 บาทนะครับ ก็เป็นราคาหมื่นพอดี50,000พอดีนะครับเราก็คลิกเพิ่มปั๊บ รายการก็จะขึ้นมาหนังสือเรียน1จำนวน 1,000 เล่มนะครับลบก็ลบออกนะครับเพิ่มก็เพิ่มคลิกเพิ่มอีกนะครับ คราวนี้ เป็นห่วงก็คือเวลาเราทำรายการมันก็จะมาโผล่ตัวนี้เองนะครับตรงรายการนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอันทีละตัวก่อนนะครับ ท่านห่วงว่าต้องไปเพิ่มใหม่ไหมไม่ต้องนะครับเพิ่มแค่ครั้งเดียว ผมใส่นาย ผู้อนุมัตินาย ผู้ขออนุมัติสิ สุพันธ์นายสรวิทย์ก็ได้ สรวิทย์ บรรเทานะครับตัวนี้ยาวหน่อยคลิปนะครับคลิปจบเลยนะครับ รู นะครับ เสร็จแล้วผู้อนุมัติก็คือผอ.กศน.อำเภอนะครับ อำเภออะไรไม่รู้นะครับก็จะเป็นอำเภอที่เราตั้งไว้ที่จริงก็คือตัวที่แอดมินคนตั้งนะครับแล้วเราก็มาเลือกโครงการของเรานะครับวิชาการรหัสถูกต้องไหมนะครับ ตัวนี้โครงการของเรานะครับ นี่ดูดีนะครับมีหลายโครงการนะครับ ก็เลือกเข้าไปโครงการจัดซื้อหนังสือเรียนนะครับ เสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่แผนตัวนี้ก็คือที่เรากรอกในการตั้งค่า ตัวนี้นะครับ ตั้งค่าตัวนี้ก็จะโผล่ให้เองนะครับแท็บที่2การขออนุมัตินะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาสทเหมือนกันนะครับ วิชาการโอ้เห็นไหมวิชาการเขียนผิดนะครับกลับไปใหม่ก่อน วิชาไหนครับวิชาการวิชาการ ก็กลับมาวิชาการนะครับเรียบร้อย 50,000 บาทตั้งกรรมการก็เป็นคนที่เราตั้งในระบบ ตัวนู้นอยู่แล้วนะครับตัวที่เราตั้ง ในการตั้งค่าบุคคลตัวนี้นะครับ นี่คือการตั้ง ขออนุมัติแต่งตั้งกรรมการละเอียดเฉพาะการของการจัดซื้อนะครับ หนังสือเรียนตัวนี้ เจ้าหน้าที่ตัวนี้ก็คือตัวที่เรา ตั้งในค่าตั้งค่านะครับเสร็จเรียบร้อยยังไม่บันทึกนะครับ ไปแท็บที่3การตั้งกรรมการจะทำรายละเอียดที่สมมติว่าผมใส่1 1/65นี้สมมุตินะครับผมก็ใส่ไป1รายการเราก็บอกว่าเราจะให้ใครมาเป็นกรรมการร่างขอบเขตนะครับก็ใส่เข้าไป นะครับก็เรียบร้อย ต่อไปเราก็รายละเอียดเฉพาะนะครับรายละเอียดเฉพาะ ก็บอกว่า หนังสือเรียน ของบริษัท กำหนดไม่ได้ หนังสือเรียนชั้น ป.4 อย่างนี้ก็ได้ครับป.4 สมมุตินะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเพิ่มเข้าไปนะครับรายการ คลิกเพิ่มนะครับก็จะขึ้นมารายละเอียดนะครับกรรมการร่างขอบเขตขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปรายการขอซื้อจะซื้อจัดจ้างนะครับก็ใส่ สิ่งจำเป็นเหตุผล ใช้ ในการเรียน การสอน นะครับรายละเอียดพัสดุ หนังสือเรียนป.4 โทษครับป.4 ครับ 50,000 บาททุกอย่างครบใช้ภายใน7กี่วันวันนี้วันเรากำหนดคือวันที่7ใช่ไหมครับเราว่าใช้ใน7วัน7วันก็7วันถ้าเป็น7วันทำการก็นับตามวันทำการครับถ้าตกวันเสาร์อาทิตย์มันก็จะบวกไปอีกนะครับ ก็ต่อไป เสร็จแล้วแท็บที่5แล้วต่อไปแท็บที่6ครับรายละเอียดจัดซื้อจัดจ้าง ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็เป็นรายละเอียดเข้ามาเท่านั้นนะครับเป็นรายละเอียดที่เรากรอกมาแล้วตั้งแต่ตัวแรกนะครับไม่ต้องทำอะไร ตัวแท็บที่7นะครับเมนูที่7จัดซื้อจัดจ้างก็เป็น1/6465สิเผลออีกแล้วครับ ก็ใส่กรรมการตัวนี้ก็เป็นการแต่งตั้งกรรมการตรวจรับนะครับก็ตัวที่เรากรอกเข้าไป นะครับตัวนี้ เป็นประธาน ครูนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับอำเภอ ที่8ใบเสนอราคา ตัวนี้รายการหนังสือรายการที่เราซื้อก็จะโผล่มานะครับข้าพเจ้าก็คลิกข้าพเจ้าเข้าไป ตอนนี้เป็นตัวข้อมูลที่เรากรอกในการตั้งค่าบุคคลและตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็ใส่ค้นหาโดยชื่อร้านนะครับผมคิดว่า เว็บ .com ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ตกลงปั๊บ ข้อมูลก็จะมาหมดนะครับ แต่ว่าเชื้อชาติตัวนี้ไม่มานะครับ ไทยนะครับ สัญชาติไทย นะครับ ข้อมูลที่เรากรอกอยู่แล้วก็จะโผล่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ส่วนลดภาษีคุณเพิ่มก็คลิกภาษีสมมติว่า เพิ่มจากยอดซื้อก็คลิกโอเคก็จะเป็น 53,000นะครับ ที่จริงก็ต้องคลิกมาจากงบเราแค่ 50,000 ก็รวมอยู่ในยอดที่ซื้อก็โอเค นะครับ ก็จะเป็นหักภาษี 3,000 กว่า ตัวนี้ก็จะรวมกันเป็น 50,000 พอดีเป๊ะนะครับ ก็ตัวนี้ก็จบนะครับ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าไม่มีแวตก็คลิกภาษีเราบอกว่าไม่มีแวตก็โอเคตกลง ก็จะเป็น 50,000 ตามปกตินะครับ ตัวนี้ ต่อไปแท็บที่ 9 รายงานผลการพิจารณาขออนุมัตินะครับ ตัวนี้ท่านก็เพิ่มรายการเข้าไปมีใครบ้างนะครับ เป็นรายงานผลการพิจารณาและขออนุมัติสั่ง จัดซื้อ ก็ใส่รายการ หนังสือเรียน ยื่นรายชื่อผู้เสนอเว็บ .com นะครับร้านเว็บ .com ราคาเสนอ 50,000 บาท โทษนะครับ 50,000 บาท ราคาที่ลงจ้าง 50,000 บาท จ้างหรือซื้อนะครับ ตัวเดียวกันก็ตกลงเพิ่มครับ ก็ 50,000 บาทเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รายการทุกอย่างครบนะครับ ต่อมาอีกแท็บที่ 10 ประกาศผู้เสนอก็เป็นร้านเว็บ .com อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องกรอกอะไรเพราะมันลิงก์มาให้หมดแล้วนะครับ ตัวต่อไปใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ก็แค่ใส่เลขที่เข้าไปว่า สมมติ ของเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย 0001 1นะครับ ทับ2565ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ก็รายละเอียดมันก็จะโผล่มาเองตอนที่เรากรอกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็ 7 วันก็ครบกำหนดคือวันที่ 14 นะครับสถานที่ส่งมอบห้องพัสดุ รับประกัน1 ปี 6 เดือน ใส่เข้าไป 6 เดือน นะครับ ยังไม่บันทึกนะครับ ถ้าท่านบอกว่าบันทึกก็กลับมาแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้แท็บที่ 11.2 0.1 นะครับ ดอกเบี้ย โทษครับ ต้องใส่ตัวเลขนะครับ 0นะ แก้นะครับ คลิก 0.1 เสร็จแล้วก็จะหักนะครับ ชื่อของเจ้าของร้านก็ขึ้นมาตามที่เราได้ กำหนดตั้งแต่การตั้งค่านะครับ ต่อไปแท็บที่ 12ใบกำกับภาษีตัวนี้คือเป็นการแนบไฟล์ ที่เป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ Word ก็ได้นะครับสมมติว่าผมจะแนบไฟล์นี้ไฟล์ที่ผม สมมุตินะครับก็ Open ไปนะครับ ก็แอดไปได้เรื่อยๆไฟล์ที่เราใช้ดูนะครับ เวลาทางเจ้าหน้าที่จังหวัดก็จะดูว่ามีไฟล์อะไรหรือเปล่า ท่านก็กำหนดให้เป็นไฟล์ PDF JPEG ก็ได้นะครับ ตัวนี้ต่อไปใบตรวจรับผมเอาแนบไฟล์เราค่อยไปเมนูตัวนี้ค่อยแนบไฟล์ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ใบตรวจรับก็ชอตามไปที่ใบสั่งซื้อมาแล้วครับ เล่มที่ใส่เล่มที่1เลขที่1นะครับ ราคาถูกต้องเจ้าหน้าที่ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ใส่เลขที่เข้าไปนะครับอันนี้ก็221121นะครับเลขที่คุมสัญญาใน EGP นะครับ ต่อไปรายงานผลการพิจารณานะครับ ก็ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเรากรอกไว้หมดแล้วนะครับมาลิงก์กันมาหมดแล้วนะครับ แท็บที่15ทราบผลและตรวจรับเบิกนะครับ ท่านก็ ไม่ได้กรอกอะไรครับ ตัวนี้มีให้แล้วนะครับ ก็ง่ายสำหรับการทำงานนะครับ ตัวต่อไปขออนุมัติเบิกเงินนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไป มันก็จะมาเป็นค่าวัสดุทั้งเอกสาร 50,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ขอยืมเงิน ค่าหนังสือนะครับ ค่าวัสดุค่าพัสดุค่าวัสดุนะครับ ตัวนี้ 50,000 บาทเสร็จเรียบร้อย ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตัวสุดท้ายแนบข้อมูลสาระสำคัญก็คือแนบระบบ EGP คือไฟล์ที่เราพิมพ์ออกมานะครับ สมมติว่าผมจะทำเป็น PDF มา ง่ายสุดเป็นเดี๋ยวนะผมดูก่อนPDF นะครับ เป็นใบเสนอราคาผมนี่แหละ ก็ Open เข้าไปนะครับ เป็นแนบไฟล์เข้ามานะครับ ท่านก็ครบมาถึงแท็บที่ 17 แล้วท่านก็ตกลงบันทึกครับ ขึ้นว่าตกลงครับ เรียบร้อยครับ หน้าก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้ ตัวนี้ท่าน แต่ยังพิมพ์ไม่ได้นะครับ จนกว่าเจ้าหน้าที่จังหวัดจะตรวจสอบแล้วติ๊กอนุมัติ เมื่ออนุมัติเสร็จแล้วจะมีไฟล์ตัว Word ขึ้นมาตัว W ขึ้นตรงนี้คือท่านก็ Export มาพิมพ์ได้นะครับ ท่านก็จะบอกว่าถ้าท่านมีหลายรายการนะครับ ก็จะบอกว่าตัวที่ยังไม่พิจารณาตัวที่อนุมัติ ตัวที่ไม่ อนุมัติ แล้วก็ อำเภอแก้ไขแล้วก็คือท่านได้เขาทางจังหวัดส่งมาบอกว่าให้แก้ไขท่านก็แก้ไขเรียบร้อยท่านบันทึกมันก็จะบอกว่าตัวที่บันทึกแล้ว แล้วก็ตัวที่จังหวัดรับเอกสารแล้วก็คือท่านทำการปริ้นออกมาล่าลายเซ็นเรียบร้อย และส่งไปที่จังหวัด จังหวัดก็ได้รับเอกสารจังหวัดโทษครับจังหวัดก็จะทำการติ๊กว่าจังหวัดได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าผมทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วผมบันทึกได้ไหมได้ แล้วก็มาพิมพ์เพิ่มตรงนี้ครับ คลิกที่กระดาษตรงนี้นะครับกระดาษขาวๆท่านก็กลับมา แก้เพิ่มมาพิมพ์เพิ่มทุกอย่างนะครับพิมพ์พิมพ์ไปแก้ไขอะไรก็ได้นะครับ แล้วท่านก็บันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าปุ่มบันทึกหายนะครับ บันทึกปุ่มบันทึกนี่ก็คือไม่มี ก็คือกรณีที่ทางจังหวัดได้ปิดการทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้างนะครับ แล้วก็ถ้าปุ่มแก้ไขตรงนี้หายไปก็คือทางจังหวัดได้กำหนดนะครับแอดมินทางจังหวัดได้กำหนดว่าห้ามแก้ไขนะครับ แล้วก็ถ้าปุ่มหายตัวนี้ก็คือจังหวัดบอกว่าช่วงนี้ รอการพิจารณาอยู่มีข้อมูลเยอะนะครับมีรายการจัดซื้อจ้างเยอะทางจังหวัดก็เลยชะลอการทำเรื่องไปปุ่มจะหายนะครับ ก็รอหรือก็สอบถามทางจังหวัดว่าเปิดให้เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ถึงจะเปิดให้ทำการจัดซื้อจัดจ้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ คือเรามีการเพิ่มนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขนะครับ ตัวนี้คือถ้าเราทำได้นิดเดียวแล้วเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราทำจัดจ้างนะครับ สังเกตนะครับ ย้ำก็คือถ้าเราทำจัดจ้างเราก็เลือกจัดจ้างนะครับ เมนูขึ้นมาปั๊บจะ ตรงนี้ไอคอนจะเปลี่ยนไปคือเราไม่ต้องเลือกเราก็พิมพ์ว่าจัดจ้างจ้างทำอะไรจำนวนเท่าไหร่หน่วยเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ย้ำถ้าเราเป็นจัดซื้อนะครับ จัดซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าพิมพ์รายการเข้าไปปั๊บ นะครับ ถ้าเราบอกว่าเป็น วัสดุที่ไม่เคยซื้อเลย ก็ ไม่มีในนี้ แต่ถ้ามี ก็เลือกเลย แต่ถ้าไม่มีก็พิมพ์อะไรก็ได้ เห็นไหมครับเยอะมันเยอะนะครับ การดีกว่า ทำ ไม่มีเงี้ยแล้วก็บอกว่าเพิ่ม แล้วก็ใส่หน่วยเข้าไปแล้วก็บันทึกนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราจะทำอะไรเข้าไปเนี่ย เราต้องคลิก เช่นคำว่าภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะตัวนี้ดีกว่าโอเค นะครับ หมึกตัวนี้โอเคเนี่ย ถ้าเราจะมันเพิ่มเลยมันเพิ่มไม่ได้นะครับกรุณาเลือกวัสดุโดยกดปุ่มเลือกนะต้องเลือกก่อนนะครับ เลือกเสร็จแล้วถึงจะได้นะครับ ตัวนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็ใส่เข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้ นะครับ ในการก็จบการทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ของ ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ